สบายดีสำบายดีค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่นี่โพนสานะคะอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะคะ ทุกคน บรรยากาศยามเย็นนะคะ พามาชมแสงสีทองยามแลงค่ะพี่น้อง แสงสีทองกระทบแม่น้ำโขงสวยๆนะคะ แล้วก็จะมีคนเล่นน้ำอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เห็นตัวเล็กๆ คนกำลังเล่นน้ำอยู่นะคะ
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆ
อยู่ชายหาดฝั่งโน้นนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเรือหาปลาด้วยนะคะ แม่น้ำโขงบ้านเรานะคะ สวยที่สุดเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ให้ดู ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนก็ไม่ใช่นะคะ ร้อนก็ไม่เชิง แต่ก็เป็นเป็นพวกช่วงฤดู เขาเอิ้นหยังก็พายุฤดูร้อนเขาค่ะพี่น้อง แล้วช่วงนี้น้ำขึ้นอยู่นะคะ เพราะว่าสังเกตดูน้ำจะไม่น้ำบ่ใสแล้วพี่น้อง น้ำจะเป็นขุ่นๆนะคะ น้ำสีขุ่นแล้วค่ะพี่น้อง เมื่อกี้เมื่อกี้น้ำใสนะคะ แต่ช่วงนี้น้ำไม่ใสแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะคะ ริมฝั่งโขงเด้อพี่น้อง มีคนวิ่งออกกำลังกายด้วยนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ